ว้าววันนี้ลูกค้าจังหวัดชุมพรนะครับภาคใต้ของเรานี่เองนะครับจัดข้าวเกรียบนะครับปลาเส้นจากหนึ่งกิโลนะครับฟังดีดีๆนะครับสำหรับลูกค้าที่มองเห็นโอกาสนะครับจากหนึ่งกิโลเป็นหนึ่งกิโลจากหนึ่งกิโลเป็นสองกิโลจากสองกิโลเป็นสิบกิโลจากสิบกิโลเป็นยี่สิบกิโลนะครับวันนี้ลูกค้าจัดข้าวเกรียบปลาเส้นนะครับจำนวนสิบห้ากิโลนะครับเป็นข้าวเกรียบปลาเส้นเล็กนะครับจำนวนสิบห้ากิโลและจัดข้าวเกรียบปลาทูเส้นเล็กรสกุ้งนะครับอีกห้ากิโลนะครับแล้วก็แอดมินนะครับก็เมื่อลูกค้าทำยอดได้นะครับเราก็แถมข้าวเกรียบปลาแผ่นเล็กนะครับอร่อยไม่เหมือนใครใครกินแล้วติดใจนะครับไปทอดจริงนะครับถ้าอร่อยนะครับอย่าลืมกลับมาหาเรานะครับวันนี้แอดมินเตรียมแพ็คส่งลูกค้าชุมพรนะครับจำนวนยี่สิบกิโลนะครับ
เจอปัญหาปุ๊บโอ้ไปต่อไม่ได้ละมีทางแก้ง่ายๆก็คือทุกครั้งที่เจอปัญหาแล้วคิดจะยอมเนี่ยให้คิดถึงเป้าหมายไปแก้ที่เป้าหมายแล้วก็ why ในการทำเป้าหมายคือเหตุผลที่มีความหมายต่อชีวิตเราและต่อชีวิตคนที่เรารักที่เราต้องสำเร็จเป้าหมายนี้มันคืออะไรแล้วก็คิดถึงคนต้นแบบที่เขาเคยเจอปัญหานี้แต่เขาก็ยังฝ่าด่านได้ให้เอาเป็นพลังพร้อมกับอ่านหนังสือเสริมสร้างแรงบันดาลใจฟังคลิปดีๆที่เสริมสร้างแรงบันดาลใจเนี่ยเพื่อให้ประคับประคองพลังงานของเราในการยืนหยัดจนเรามีความก้าวหน้าพอมีความก้าวหน้าก้าวหน้าไปมาทำต่อเนื่องกลายเป็นเราเชี่ยวชาญขึ้นพอเชี่ยวชาญขึ้นเราก็จัดการปัญหาท้าทายได้มากกว่าเดิมความสำเร็จก็จะสูงขึ้นและนี่เป็นกระบวนการที่จะต้องผ่านให้ได้นั่นหมายถึงว่ายิ่งเราเผชิญกับปัญหามากเท่าไหร่แล้วเรายืนหยัดในการแก้มันมากเท่านั้นเนี่ยความสำเร็จของเราก็จะยิ่งมากขึ้น
ข้าวเกรียบปลาปัตตานีแท้เกรดเอราคาโรงงานลูกค้านำไปทอดขายบุกตลาดก่อนใคร
ส่งโรงเรียน โรงพยาบาล ร้านลาบ ร้านส้มตำ ร้านก๋วยเตี๋ยว
ร้านของชำ ร้านของฝากในจังหวัด ร้านชากาแฟ
ทอดเป็นขายรวยมีกำไรงาม
ขอบคุณที่ติดตาม PATTANIFISH
คลิกใส่ตะกร้า